สวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการปรากฏการณ์ครับผม กับผมคนเดิมเสียงหล่อๆแบบนี้คนเดียวเท่านั้นแหละ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่โคตรจะยิ่งใหญ่ แต่คนส่วนใหญ่มองข้าม เคยไปเที่ยวอิตาลีไหมครับ ไปโรมงี้ เห็นน้ำพุสวยๆ อย่างน้ำพุเทรวี่ไหมคนไปโยนเหรียญกันให้พรึบพรับ แล้วเคยฉุกคิดกันบ้างไหมว่า สองพัน กว่าปีที่แล้ว ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีปั๊มน้ำไดนาโมงไดนาโมอะไรทั้งนั้น แล้วพี่โรมัน แกเอาน้ำจากไหนมาทำน้ำพุอลังการงานสร้างแบบนั้นได้วะ หลายคนคงคิดว่า ก็ขุดบ่อเอาหรือเปล่า ขุดแม่น้ำมาใช่มั้งโธ่คิดง่ายไปครับเพื่อน นั่นมันระดับอบต แต่ที่ชาวโรมันทำน่ะ มันระดับจักรวาลครับ ลองจินตนาการตามนะ เมืองโรมในยุครุ่งเรืองสุดขีด มีประชากรเป็นล้านคน ล้านคนนะเว้ย ไม่ใช่หลักพันหลักหมื่น คนล้านคนใช้น้ำ อาบน้ำ ดื่มน้ำ ซักผ้า แล้วที่พีคกว่านั้นคือ ชาวโรมันไม่ได้มีน้ำไว้ใช้ด้วย แต่มีน้ำไว้เล่นด้วย พวกเขามีโรงอาบน้ำสาธารณะขนาดมหึมา ที่ไม่ใช่แค่อ่างอาบน้ำ แต่มีทั้งบ่อนน้ำร้อน บ่อนน้ำเย็น ห้องซาวน่า ยิมสระว่ายน้ำ คือมันคือ sport club ครบวงจรดีๆ นี่เอง แล้วทั้งหมดนี้ใช้น้ำจากไหน แถมยังมีน้ำพุประดับเมืองเป็นร้อยเป็นพันจุด มีน้ำในใช้ในบ้านเศรษฐี น้ำในพระราชวัง แถมยังจัดการแรงดันน้ำได้อีก บ้านคนรวยน้ำไหลแรงหน่อย บ้านคนธรรมดาก็ไหลปกติ น้ำพุก็พุ่งสวยงาม เฮ้ย มันทำได้ไงวะ นี่คือคำถามที่จะทำให้คุณอ้าปากค้างไปตลอดการฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้ครับ เพราะเราจะไม่ได้พูดถึงแค่ท่อส่งน้ำ แต่เราจะพูดถึงมหากาพย์แห่งวิศวกรรมโบราณ ที่เริ่มต้นจากการเดินทางหลายสิบกิโลเมตรบนภูเขา ลำเลียงน้ำปริมาณมหาศาล ผ่านหุบเขา ทะลุภูเขา เข้ามาใจกลางมหานครที่วุ่นวายที่สุดในโลกยุคโบราณ แล้วแจกจ่ายน้ำนั้นอย่างโคตรมีระบบระเบียบ จนเรียกได้ว่า ระบบประปาสมัยใหม่บางที่ยังต้องอายอ่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันคือความอัจฉริยะ ความบ้าบิ่น และความทะเยอทะยานของมนุษย์ ที่จะเอาชนะธรรมชาติให้ได้ มันคือปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของอารยธรรม และทำให้โรมเป็นโรมอย่างที่เราจดจำกันได้ทุกวันนี้ เอาล่ะ อะดรีนาลีนเริ่มฉีดหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วใน part ต่อไป เราจะย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของทั้งหมด ไม่ใช่ที่กรุงโรม แต่เป็นบนยอดเขาสูงอันห่างไกล จุดที่น้ำหยดแรกของการเดินทางอันยิ่งใหญ่นี้ได้เริ่มต้นขึ้น แล้วเจอกันครับ
กลับมาแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่ปรากฏการณ์ part ที่ สอง จาก part ที่แล้ว ผมทิ้งท้ายไว้ว่า จุดเริ่มต้นของระบบน้ำสุดอลังการของโรม ไม่ได้อยู่ที่ตัวเมือง แต่อยู่บนภูเขา อ้าว แล้วมันเริ่มยังไงล่ะ จะสร้างท่อส่งน้ำก่อนอื่นมันก็ต้องมีน้ำก่อนถูกไหมแล้วต้องเป็นน้ำที่สะอาดด้วยนะ ไม่ใช่น้ำคลองแสนแสบเวอร์ชันโรมัน วิศวกรโรมัน หรือที่เขาเรียกกันว่าโครมาติชี พวกนี้แหละครับ คือฮีโร่ที่ไม่มีใครจดจำ หน้าที่ของพวกที่แกคือ ปีนเขาครับ ปีนขึ้นไปสำรวจหาแหล่งน้ำพุธรรมชาติ บนภูเขาที่อยู่ห่างจากโรมออกไปสิบสิบหรือบางทีเป็นร้อยกิโลเมตร แล้วไม่ใช่แค่หาเจอก็จบนะ ต้อง test คุณภาพน้ำด้วย พวกเขาจะสังเกตดูพืชพันธุ์แถวนั้น ดูว่าสัตว์ป่ามันกินน้ำจากแหล่งนี้ไหม หรือแม้กระทั่งสังเกตสุขภาพของคนท้องถิ่นที่ดื่มน้ำจากแหล่งนั้น คือละเอียดเบอร์นั้นเลย พอเจอแหล่งน้ำที่คุณภาพคับแก้วแล้ว งานที่โคตรจะยากก็เริ่มต้นขึ้นครับ นั่นคือการวางแผนเส้นทางส่งน้ำ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า เทคโนโลยีสมัยนั้นคือศูนย์ ไม่มีปั๊มน้ำ ทุกอย่างต้องอาศัยแรงโน้มถ่วงเท่านั้น หมายความว่าท่อส่งน้ำจะต้องมีความลาดเอียงที่พอเหมาะพอเจาะตลอดเส้นทางหลายสิบกิโลเมตร ถ้าชันไป น้ำจะไหลแรงเกินไป กัดเซาะท่อพังหมด ถ้าลาดน้อยไป น้ำก็จะนิ่ง เน่า กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายโรมันไปซะ แล้วพวกเขาคำนวณความลาดเอียงที่แม่นยำขนาดนั้นได้ยังไง เลเซอร์ก็ไม่มี จี พี เอส ก็อย่าหวัง พี่แกมีอุปกรณ์สุดไฮเทคในยุคนั้นครับ ชื่อว่าโคโรเบติส หน้าตามันเหมือนม้านั่งยาวๆตัวหนึ่ง มีร่องตรงกลางไว้ใส่น้ำ แล้วก็มีลูกดิ่งห้อยอยู่ตรงปลายทั้งสองข้าง หลักการทำงานของมันก็คือ ถ้าระดับน้ำในร่องมันนิ่งขนานกับขอบ แล้วลูกดิ่งทั้งสองข้างมันตั้งฉากกับตัวเครื่อง นั่นแปลว่าพื้นที่ตรงนั้นได้ระดับเป๊ะ วิศวกรโรมันจะใช้เจ้าโคโรเบติสเนี่ยค่อยๆ วัดระดับไปทีละนิดทีละนิด แล้วคำนวณองศาความลาดเอียงที่ต้องการ ซึ่งค่าเฉลี่ยที่เขาใช้กันคือประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตร ต่อระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร คิดดูสิครับ ความลาดเอียงที่น้อยนิดขนาดนั้น แต่ต้องรักษาระดับนี้ไปตลอดเส้นทาง ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตร ผ่านทั้งพื้นที่ราบ เนินเขา หุบเหว มันคือความแม่นยำระดับจับวางที่บ้าบอคอแตกมากๆ นี่แค่จุดเริ่มต้นนะ แค่วางแผนยังไม่ได้ลงมือสร้างเลยด้วยซ้ำ แต่มันแสดงให้เห็นถึงความสุดยอดของคนยุคนั้นแล้วว่า แค่มีไม้บรรทัดวัดระดับอันหนึ่ง กับสมองที่เต็มไปด้วยความรู้ด้านคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ พวกเขาก็สามารถวางแผนโครงการระดับเมกะโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของเมืองไปตลอดกาลได้เลย เอาล่ะ
พอวางแผนเส้นทางเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือก่อสร้าง ซึ่งนี่แหละครับ คือภาพจำที่ทุกคนรู้จักกันดี ไอ้ท่อส่งน้ำที่เป็นสะพานโค้งโค้งสวยสวย แต่ผมจะบอกให้ว่า ไอ้ที่คุณเห็นน่ะ มันเป็นแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ของจริงมันอยู่ใต้ดิน ซึ่งมันเป็นยังไง เดี๋ยว part หน้าเราจะมาขุดลึกลงไปดูกันครับ
เอาละครับ กลับมาเจอกันในปรากฏการณ์ part ที่ สาม เราได้แหล่งน้ำแล้ว เราได้เส้นทางสุดแม่นยำแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาสร้าง สร้าง Aquaductus หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Aqueduct สะพานส่งน้ำนั่นเอง ภาพจำของทุกคนเกี่ยวกับ Aqueduct คืออะไรครับ ก็คือสะพานหินโค้งๆ สูงๆ สวยๆ ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งใช่ไหม อย่างพงดูกาเนี่ยที่ฝรั่งเศสเนี่ยสวยงาม อลังการ แต่ผมจะบอกความลับจักรวาลให้ฟังนะ Aqueduct ส่วนใหญ่อะกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันอยู่ใต้ดินครับ ทำไมต้องอยู่ใต้ดิน คำตอบง่ายง่ายเลย หนึ่ง. คือเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำสกปรกครับ ไม่มีใบไม้ ไม่มีสัตว์ตกลงไปตาย ไม่มีใครแอบมาขี้ใส่ สอง. คือเพื่อรักษาอุณหภูมิน้ำให้เย็น และ สาม อันนี้สำคัญ คือเพื่อความปลอดภัยทางการทหารครับ ลองคิดดูสิ ถ้าท่อส่งน้ำลอยอยู่บนดินทั้งหมด เกิดศัตรูบุกมา แค่ทุบท่อทิ้งจุดเดียว คนในกรุงโรมทั้งล้านคนก็ไม่มีน้ำกินแล้ว จบเลย ดังนั้นการซ่อนมันไว้ใต้ดินคือกลยุทธ์ที่ดีที่สุด วิธีการสร้างก็หลากหลายครับ ถ้าเป็นพื้นที่ราบๆ ก็ขุดเป็นร่องลึกลงไป ก่ออิฐหรือหินเป็นรางน้ำ แล้วก็ปิดทับด้วยแผ่นหิน เนียนกริบ แต่ถ้าเจออุปสรรคอย่างเนินเขาเตี้ยๆล่ะ ขุดอุโมงค์สิครับ รออะไร วิศวกรโรมันจะสั่งให้คนงานขุดจากสองฝั่งของภูเขา เข้ามาเจอกันตรงกลาง โดยใช้การเล็งจากแนวที่วางไว้ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เจอกันเป๊ะๆ ผิดพลาดน้อยมาก ถามว่าใช้แรงงานใคร ก็ทาสกับทหารนั่นแหละครับ ระบบเศรษฐกิจสมัยนั้นนะนะ แล้วถ้าเจออุปสรรคที่มันใหญ่กว่านั้นล่ะ อย่างหุบเขาลึกๆ หรือแม่น้ำกว้างๆ นี่แหละคือเวลาที่โชว์ของ พวกเขาจะสร้างสะพานส่งน้ำหรือว่าอาเคดที่เราเห็นกันจนชินตานั่นแหละ โดยใช้โครงสร้างรูปโค้งหรือว่าอาร์ชซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ชาวโรมันใช้ได้เก่งกาจที่สุด การสร้างโค้งช่วยให้สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างที่สูงและแข็งแรงได้ โดยใช้วัสดุน้อยลง และที่สำคัญคือมันสวย วัสดุที่ใช้ก็ไม่ใช่แค่หินนะครับ ชาวโรมันคือเจ้าแห่งคอนกรีต หรือที่เขาเรียกว่า Opus Caementicium เป็นคอนกรีตที่ทำจากปูนขาวผสมกับเถ้าภูเขาไฟ ซึ่งมันมีความแข็งแรงทนทานเป็นบ้าเป็นหลัง แถมยังเซ็ตตัวในน้ำได้ด้วย สิ่งก่อสร้างโรมันหลายอย่างที่อายุ สองพัน ปียังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะเจ้าคอนกรีตสูตรนี้แหละ ท่อส่งน้ำแต่ละสายใช้เวลาสร้างกันเป็น สิบ สิบ ปีนะครับ ใช้เงินมหาศาล ใช้แรงงานคนนับไม่ถ้วน มันคือการลงทุนเพื่ออนาคตของชาติอย่างแท้จริง น้ำค่อยๆไหลรินจากภูเขา ผ่านอุโมงค์มืดมิด ข้ามสะพานสูงเสียดเท้า เดินทางเป็นระยะทางเกือบ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เพื่อมุ่งหน้าไปสู่จุดหมายปลายทาง นั่นก็คือกรุงโรม เอาละ ตอนนี้น้ำได้เดินทางมาถึงกำแพงเมืองแล้ว แล้วไงต่อ จะปล่อยให้น้ำไหลนองเต็มพื้นถนนเหมือนน้ำท่วมกรุงเทพหรือไง ไม่ใช่แน่นอน ตรงปากทางเข้าเมือง เขามีปราการด่านสุดท้าย ที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการการจ่ายน้ำ ซึ่งมันคือสุดยอดเทคโนโลยีที่เรียกว่า คาสเตลุม อาควา แล้วมันคืออะไร ไว้เจอกัน part หน้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ต้อนรับกลับสู่ปรากฏการณ์ครับผม ใน part ที่แล้ว น้ำได้เดินทางฝ่าฟันอุปสรรคมาไกลแสนไกล จนมาถึงหน้าประตูเมืองโรมเป็นที่เรียบร้อย คำถามคือ แล้วจะจัดการกับน้ำปริมาณมหาศาลที่ไหลเข้ามาไม่หยุดนี้ยังไง คำตอบอยู่ที่สิ่งก่อสร้างที่ชื่อว่า Castellum Aqua ครับ แปลตรงตัวก็คือ ปราสาทน้ำ ซึ่งมันก็ทำหน้าที่เหมือนปราสาทจริง ๆ นั่นแหละ มันคือศูนย์กลาง คือ hub คือสถานีแม่ข่ายในการแจกจ่ายน้ำไปทั่วทั้งเมือง หน้าตาของมันจะเป็นอาคารหรือแท้งน้ำขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนที่สูงของเมือง เมื่อน้ำจาก aqueduct ไหลเข้ามา มันจะถูกส่งเข้ามาพักในแท้งหลักของ castellum ก่อน เพื่อให้น้ำนิ่ง ให้ตะกอนต่างๆ ตกตะกอนลงไป เป็นระบบกรองน้ำขั้นแรกไปในตัว จากนั้นความ genius ของจริงก็เริ่มขึ้นครับ ภายใน Castellum Aqua จะมีระบบท่อแยกที่ออกแบบอย่างชาญฉลาดมาก โดยปกติจะแบ่งเป็น สาม ระดับหรือ สาม ท่อหลัก ที่วางในระดับความสูงไม่เท่ากัน ท่อที่อยู่ต่ำที่สุดจะได้รับน้ำก่อนเสมอ ท่อนี้จะส่งน้ำไปยังน้ำพุสาธารณะทั่วเมืองครับทำไมต้องให้ที่นี่ก่อน เพราะมันคือน้ำสำหรับประชาชนทุกคน คนจน ทาส หรือใครก็ตามที่ไม่มีท่อน้ำส่วนตัว จะต้องมาตักน้ำจากที่นี่ไปใช้ นี่คือสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่รัฐต้องจัดให้ ไม่ว่าน้ำจะมาน้อยแค่ไหน ประชาชนต้องมีน้ำกินน้ำใช้ก่อนเสมอ โอ้ ความคิดพี่แกนี่มันสุดยอดจริง ๆ ท่อระดับกลางจะส่งน้ำไปยังโรงอาบน้ำสาธารณะ หรือเทอร์เมที่เราคุยกันไปตอนแรก รวมถึงอาคารสาธารณะอื่นๆ ท่อนี้จะได้น้ำก็ต่อเมื่อระดับน้ำในแท้งสูงเกินท่อแรกขึ้นมาแล้ว หมายความว่าถ้าเกิดภัยแล้งน้ำมาน้อย คนก็ยังพอมีน้ำกิน แต่อาจจะอดไปสปาชิวๆที่โรงอาบน้ำก็แฟร์ดีนะ
ส่วนท่อที่อยู่สูงสุด อันนี้แหละครับของจริง ท่อนี้จะส่งน้ำไปยังบ้านส่วนตัวของพวกเศรษฐี ขุนนาง และแน่นอน พระราชวังของจักรพรรดิ คนกลุ่มนี้จะต้องจ่ายเงินเพื่อขอต่อน้ำเข้าบ้านครับ ยิ่งท่อใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งจ่ายแพง และท่อของพวกเขาจะได้น้ำก็ต่อเมื่อระดับน้ำในแท้งมันสูงปรี๊ดจนล้นมาถึงท่อบนสุด เห็นไหมครับ มันคือระบบการแบ่งชนชั้นทางสังคมที่สะท้อนผ่านท่อน้ำ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็คือระบบการจัดการทรัพยากรที่ฉลาดเป็นกรด ในยามปกติทุกคน happy เศรษฐีได้ใช้น้ำสบายในบ้าน รัฐก็ได้เงิน แต่ในยามวิกฤต ระบบจะการันตีว่าคนธรรมดา ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของเมือง จะต้องมีน้ำใช้ก่อนเสมอ จากแคสเตลุมอาควานี้เอง น้ำจะถูกส่งต่อไปตามท่อที่ทำจากตะกั่วขนาดต่างๆ แยกย่อยไปตามถนนหนทาง เหมือนเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงร่างกายของกรุงโรม แต่เจ้าท่อตะกั่วนี่แหละ ที่มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่ ทั้งเรื่องควบคุมแรงดัน และเรื่องยาพิษ มันเป็นยังไง เดี๋ยว part หน้ามาว่ากันต่อครับ
มาต่อกันเลยฮะ กับปรากฏการณ์ part ที่แล้วเราพูดถึงศูนย์บัญชาการน้ำแคสเตลลัมอาเควไปแล้ว ที่ซึ่งน้ำถูกแบ่งออกเป็น สาม ระดับเพื่อการใช้งาน ทีนี้น้ำจะเดินทางจากศูนย์บัญชาการไปสู่ปลายทางได้อย่างไรคำตอบคือผ่านท่อครับ หรือที่ภาษาละตินเรียกว่าฟิสตูเล่ ท่อส่วนใหญ่ในกรุงโรมทำมาจากตะกั่วครับ ใช่ครับ ตะกั่ว ไอ้โลหะที่เรารู้กันดีว่ามันเป็นพิษนั่นแหละ เดี๋ยวเรื่องพิษพักไว้ก่อน เอาเรื่องวิศวกรรมก่อน ทำไมต้องเป็นตะกั่ว เพราะตะกั่วมันอ่อนนะครับ ขึ้นรูปง่าย เชื่อมต่อง่าย ช่างโรมันจะเอาแผ่นตะกั่วมาม้วนม้วนแล้วบัดกรีตรงรอยต่อทำให้ได้ท่อที่มีขนาดมาตรฐานเป๊ะเป๊ะเลย บนท่อแต่ละท่อนจะมีการปั๊มตราประทับบอกด้วยนะว่า ใครเป็นเจ้าของ ใครเป็นคนผลิต วันที่ผลิต คือมีมอกเวอร์ชั่นโรมันเลยว่างั้นเถิด ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนสงสัย แล้วเขาควบคุมแรงดันน้ำกันยังไง ในเมื่อทุกอย่างมันไหลมาตามแรงโน้มถ่วง ไม่มีวาล์วไฟฟ้า ไม่มีปั๊มคำตอบคือ ควบคุมด้วยขนาดท่อและความลาดชันครับ ง่ายๆเลย ถ้าอยากให้น้ำไหลไปที่บ้านเศรษฐีหลังหนึ่งแรงๆ วิศวกรก็จะคำนวณให้ท่อที่ต่อไปยังบ้านหลังนั้น มีความชันมากกว่าปกติเล็กน้อย หรือไม่ก็ใช้ท่อที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ขึ้น น้ำก็จะไหลได้สะดวกขึ้น แรงขึ้น ในทางกลับกัน ถ้าเป็นน้ำพุสาธารณะเล็กๆ ก็ใช้ท่อขนาดเล็ก ให้น้ำไหลออกมาแบบพอดีพอดี ไม่ใช่พุ่งกระจายจนคนตักน้ำเปียกหมด แล้วถ้าอยากจะทำน้ำพุให้มันพุ่งสูงๆล่ะทำไง พวกเขาก็จะใช้หลักการของไซฟอน หรือการลักน้ำแบบกลับหัวครับ คือจะปล่อยให้น้ำไหลลงจากที่สูงมากๆ ผ่านท่อ พอมาถึงจุดต่ำสุด แรงดันที่สะสมมาทั้งหมด จะดันให้น้ำพุ่งย้อนกลับขึ้นไปในอีกท่อหนึ่ง ได้สูงเกือบเท่าระดับเดิม แล้วก็ติดหัวพ่นหรือ nozzle ที่ปลายท่อ เพื่อบีบให้น้ำพุ่งแรงขึ้นไปอีกที นี่แหละครับ เคล็ดลับของน้ำพุโรมัน ไม่ได้ใช้ปั๊มเลยสักนิด ใช้แค่ฟิสิกส์ล้วนๆ เอาล่ะ กลับมาที่เรื่องตะกั่วบ้าง มีทฤษฎีสมคบคิดอันโด่งดังทฤษฎีหนึ่งบอกว่า สาเหตุหนึ่งที่จักรวรรดิโรมันล่มสลาย ก็เพราะชนชั้นสูงของโรมได้รับพิษตะกั่วสะสมในร่างกาย จากการดื่มน้ำผ่านท่อตะกั่วนี่แหละทำให้ป่วย เป็นหมัน โง่ลง จนบริหารจักรวรรดิไม่ได้ ถามว่าทฤษฎีนี้จริงไหมคำตอบคือ น่าจะไม่จริงทั้งหมดครับ แม้ว่าตะกั่วจะเป็นพิษจริง ๆ แต่คนโบราณก็พอจะรู้เรื่องนี้อยู่บ้าง และที่สำคัญคือน้ำในระบบท่อของโรมมันไหลตลอดเวลาครับ ไม่ได้ขังนิ่งอยู่ในท่อ แถมน้ำของโรมยังมีแคลเซียมคาร์บอเนตหรือหินปูนปนอยู่เยอะ ซึ่งเจ้าหินปูนนี่แหละ มันจะไปเคลือบผิวท่อตะกั่วด้านในไว้ กลายเป็นฉนวนป้องกันไม่ให้ตะกั่วละลายออกมาปนกับน้ำได้มากนัก ดังนั้นแม้จะมีความเสี่ยง แต่ก็คงไม่ถึงทำให้คนทั้งอาณาจักรป่วยตายจนล่มสลายหรอกครับ เอาล่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าน้ำถูกส่งมายังไง ถูกควบคุมยังไง ใน part ต่อไป เราจะไปดูผลลัพธ์สุดท้ายของมหากาพย์นี้กันครับ นั่นก็คือ โรงอาบน้ำและน้ำพุ สถานที่ที่ชาวโรมันใช้เสพสุขจากน้ำที่ลำเลียงมาอย่างยากลำบาก ซึ่งความอลังการของมันจะทำให้คุณต้องทึ่งอีกครั้งแน่นอน
ภาคที่ หก โรงอาบน้ำ สปอร์ตคลับของประชาชน และความอลังการของน้ำพุ ยินดีต้อนรับกลับสู่ปรากฏการณ์ครับ เราเดินทางผ่านภูเขา ลอดอุโมงค์ข้ามสะพาน ผ่านศูนย์บัญชาการ และท่อตะกั่วมาแล้ว ในที่สุด น้ำก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางที่แท้จริง ที่ที่มันจะถูกใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวโรมัน นั่นก็คือ โรงอาบน้ำและน้ำพุนั่นเองครับ เริ่มกันที่โรงอาบน้ำหรือเทอร์เม เทอร์ไมก่อนเลยนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นแค่ห้องอาบน้ำรวมเก่าๆโทรมๆนะครับ ผิดถนัด โรงอาบน้ำโรมัน มันคือศูนย์รวมแห่งความบันเทิง คือ sport club คือห้างสรรพสินค้า คือศูนย์กลางของสังคมอย่างแท้จริง ภายในเทอร์เมขนาดใหญ่ อย่างโรงอาบน้ำแห่งคาราคาลา มันสามารถรองรับคนได้เป็นพันๆคนพร้อมกันเลยทีเดียว ภายในมีอะไรบ้างนั่นเหรอ เริ่มจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องออกกำลังกาย สนามมวยปล้ำ จากนั้นคุณก็เข้าสู่โซนอาบน้ำ ซึ่งมีทั้งบ่อนน้ำเย็นเจี๊ยบ frigidarium บ่อนน้ำอุ่น tepidarium และบ่อนน้ำร้อนควันฉุย calidarium แล้วผู้พี่แก่ต้มน้ำร้อนปริมาณมหาศาลขนาดนั้นได้ยังไง คำตอบคือ ระบบไฮโปคาสครับ มันคือระบบทำความร้อนใต้พื้น พวกเขาจะสร้างห้องใต้ดินขึ้นมา แล้วมีเสาเตี้ยๆตั้งเรียงกันเต็มไปหมด พื้นของห้องอาบน้ำจะถูกวางไว้บนเสาพวกนี้ทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ใต้พื้น จากนั้นคนงานก็จะก่อไฟในเตาเผาขนาดใหญ่ด้านนอก แล้วปล่อยให้ลมร้อนจากเตาไหลเวียนผ่านช่องว่างใต้พื้นนี่แหละครับทำให้พื้นห้องทั้งหมดร้อนระอุ และทำให้น้ำในบ่อร้อนตามไปด้วย มันคือระบบ Central Heating เวอร์ชั่น สองพัน ปีที่แล้ว คิดได้ไงวะ นอกจากอาบน้ำแล้ว ในเทอร์เมยังมีห้องสมุด สวนหย่อม ร้านค้า ร้านอาหาร คือคนโรมันมาที่นี่ไม่ใช่แค่เพื่อชำระร่างกาย แต่มาเพื่อพบปะสังสรรค์ คุยธุรกิจ นินทาการเมือง จีบสาว คือมาใช้ชีวิตว่างั้นเถอะ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะมีน้ำปริมาณมหาศาลที่ส่งมาจาก aqueduct นั่นเอง ทีนี้มาดูที่น้ำพุหรือ fontes กันบ้างครับ น้ำพุในโรมมี สอง ประเภทหลักๆ ประเภทแรกคือลาคุส เป็นน้ำพุแบบเรียบง่าย มีอ่างหินรองรับน้ำที่ไหลออกมาจากท่อ มีไว้ให้คนทั่วไปมาตักน้ำไปใช้ เหมือนแท้งน้ำสาธารณะตามหมู่บ้านเรานี่แหละ มีกระจายอยู่ทั่วทุกมุมเมือง เดินไปไม่กี่ร้อยเมตรก็เจอแล้ว ส่วนประเภทที่ สอง คือ น้ำพุประดับเมือง หรือนิมเฟอุม อันนี้แหละครับ ของจริง สร้างขึ้นเพื่อโชว์ความมั่งคั่งและอำนาจของจักรวรรดิ มีการประดับประดาด้วยรูปปั้นหินมอญสวยงาม มีการออกแบบให้น้ำไหลลดหลั่นเป็นชั้นๆ มีการใช้หัวพ่นให้น้ำพุ่งเป็นสาย สร้างทั้งความสวยงามและเสียงที่น่าฟัง เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจของชาวเมือง ซึ่งทั้งหมดนี้อย่างที่บอกไปแล้ว ไม่ได้ใช้ปั๊มแม้แต่ตัวเดียว ใช้แค่ความฉลาดในการควบคุมแรงดันล้วนๆ เห็นไหมครับว่า น้ำสำหรับชาวโรมันไม่ใช่แค่ปัจจัยสี่แต่มันคือสัญลักษณ์ของอารยธรรม คือเครื่องมือในการสร้างสังคม และคือศิลปะ แต่เมื่อมีน้ำเข้ามาก็ต้องมีน้ำออก แล้วน้ำใช้แล้วทั้งหมดนี้มันไหลไปไหน คำตอบอยู่ในโลกใต้ดินที่มืดมนและเหม็นคลุ้งของกรุงโรม ซึ่งเราจะไปสำรวจกันใน part หน้าครับ
เอาละครับทุกท่าน กลับมาสู่ปรากฏการณ์อีกครั้ง ที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องสวยๆ งามๆ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลากันมาเยอะแล้ว แต่ในความเป็นจริง เมืองที่มีคนเป็นล้าน มีน้ำไหลเข้ามหาศาลต่อวัน ถ้าไม่มีระบบระบายน้ำที่ดี กรุงโรมจะกลายเป็นอะไรครับ ก็กลายเป็นบึงน้ำเน่าขนาดยักษ์ดีๆ นี่เอง และนี่คืออีกหนึ่งความสุดยอดทางวิศวกรรมของชาวโรมันที่คนไม่ค่อยพูดถึง นั่นคือระบบระบายน้ำเสีย และท่อระบายน้ำขนาดยักษ์ที่ชื่อว่าโคลอากาแม็กซิมาหรือแปลเป็นไทยได้ว่า ท่อระบายน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และมันก็ยิ่งใหญ่สมชื่อจริง ๆ ครับ เจ้าโคลอากาแม็กซิมาเนี่ยเริ่มสร้างมาตั้งแต่ยุคก่อนจะเป็นจักรวรรดิโรมันซะอีก เริ่มแรกมันเป็นแค่คลองเปิดโล่ง ขุดขึ้นเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำใจกลางเมือง เพื่อให้สามารถสร้างย่านโรมันฟอรัมหรือศูนย์กลางของเมืองขึ้นมาได้ แต่เมื่อโรมใหญ่ขึ้น คนเยอะขึ้น ของเสียก็เยอะขึ้นตาม พวกเขาก็เลยสร้างหลังคาโค้งคลุมมันซะ เปลี่ยนจากคลองน้ำเน่า ให้กลายเป็นอุโมงค์ระบายน้ำใต้ดินขนาดมหึมา อุโมงค์นี้มันใหญ่ขนาดที่ว่า คนสามารถยืนตัวตรงเดินเข้าไปได้สบายๆ บางช่วงก็ใหญ่พอที่รถม้าจะวิ่งผ่านได้เลยด้วยซ้ำ มันทำหน้าที่เป็นเส้นเลือดดำของกรุงโรมครับ รองรับน้ำเสียจากทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจากโรงอาบน้ำ น้ำจากห้องน้ำสาธารณะ น้ำฝนจากถนน หรือแม้กระทั่งของเสียจากโรงฆ่าสัตว์ ทุกอย่างจะไหลมารวมกันที่นี่ แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ระบบนี้มัน work ก็คือน้ำสะอาดจาก aqueduct นั่นแหละครับ น้ำส่วนเกินที่ล้นมาจากน้ำพุและโรงอาบน้ำจะถูกปล่อยให้ไหลลงสู่ท่อระบายน้ำตลอดเวลา มันทำหน้าที่เหมือนการกดชักโครกให้กับเมืองทั้งเมืองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยชะล้างสิ่งปฏิกูลไม่ให้อุดตันและส่งกลิ่นเหม็น เป็นการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างครบวงจรและฉลาดสุดๆ มีน้ำเข้าก็ต้องมีน้ำออก และใช้น้ำเข้านั่นแหละ มาช่วยผลักน้ำออกไป นอกจากท่อหลักอย่างโคลอากาแม็กซิมาแล้ว ยังมีท่อแขนงเล็กแยกย่อยไปตามถนนต่างๆ เหมือนใยแมงมุมใต้ดิน และที่น่าทึ่งคือ ชาวโรมันยังมีห้องน้ำสาธารณะด้วยนะครับ เป็นอาคารที่มีโถส้วมทำจากหินมาร์มาเร็กเรียงกันเป็นแถว ไม่มีผนังกั้นด้วยนะ คือนั่งปลดทุกข์ไปคุยธุรกิจไปได้เลย ชิวๆ ซึ่งของเสียจากห้องน้ำพวกนี้ก็จะถูกส่งลงไปที่โคลอากาแม็กซิมานี่แหละ ระบบสุขาภิบาลที่ครบวงจรขนาดนี้ ทั้งน้ำประปาที่สะอาด และระบบระบายน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพ คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้กรุงโรมสามารถรองรับประชากรจำนวนมหาศาลได้ โดยไม่เกิดโรคระบาดร้ายแรง มันทำให้โรมเป็นเมืองที่สะอาดกว่าเมืองอื่น ๆ ในยุคเดียวกันอย่างเทียบไม่ติด เราได้เห็นวงจรของน้ำตั้งแต่ต้นจนจบแล้ว จากยอดเขาสู่ใต้ดิน แต่ทุกอย่างมีวันรุ่งเรือง ก็ย่อมมีวันโรยรา อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ระบบสุดมหัศจรรย์นี้ต้องพังทลายลงบ้าง และมันได้ทิ้งมรดกอะไรไว้ให้กับพวกเราในปัจจุบันบ้าง นี่คือบทสรุปของมหากาพย์เรื่องนี้ ซึ่งเราจะมาปิดฉากกันใน part สุดท้ายครับ และเราก็มาถึง part สุดท้ายของมหากาพย์ระบบน้ำโรมันกับปรากฏการณ์ครับ เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ ความอัจฉริยะ และความบ้าบิ่นของพวกเขาไปแล้ว แต่คำถามสุดท้ายก็คือ และไอ้ระบบที่มันสุดยอดขนาดนี้ มันหายไปไหน ทำไมยุคกลางของยุโรปถึงกลายเป็นยุคมืดที่สกปรกโสโครก ทั้งๆที่มีเทคโนโลยีสุดล้ำแบบนี้อยู่แล้ว คำตอบมันก็อยู่ในประวัติศาสตร์นั่นแหละครับ เมื่อจักรวรรดิโรมันเริ่มอ่อนแอลง การเมืองภายในวุ่นวาย การบุกรุกจากชนเผ่าอนารยชนต่างๆ ก็หนักข้อขึ้น โดยเฉพาะพวกกอธ ในปีคศ ห้าสามเจ็ด ระหว่างการปิดล้อมกรุงโรม ทหารกอตได้ทำในสิ่งที่ศัตรูของโรมรู้ดีว่าเจ็บปวดที่สุด นั่นคือ ตัดท่อส่งน้ำครับ พวกเขาทุบทำลายอควาดักที่อยู่นอกเมือง ตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงโรมมานานหลายร้อยปี เมื่อไม่มีน้ำไหลเข้ามา โรงอาบน้ำก็ต้องปิด น้ำพุก็เหียดแห้ง ระบบระบายน้ำก็เริ่มอุดตัน เมืองที่เคยสะอาดและมีชีวิตชีวาก็ค่อยๆ เสื่อมโทรมลง ประชาชนจำนวนมากต้องอพยพหนีออกจากเมือง ความรุ่งเรืองของโรมจบสิ้นลงพร้อมกับสายน้ำที่หยุดไหล ที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือ เมื่อจักรวรรดิล่มสลาย องค์ความรู้ทางวิศวกรรมเหล่านี้ก็สูญหายไปด้วยครับ ตำราต่างๆ ถูกเผา วิศวกรเก่งๆ ไม่มีคนสืบทอด คนในยุคกลางมองอควาดักที่ยังตั้งตระหง่านอยู่ เป็นแค่ซากปรักหักพังของยักษ์ในตำนาน พวกเขาไม่เข้าใจอีกต่อไปแล้วว่ามันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง และเพื่ออะไร ต้องใช้เวลาอีกเป็นพันปีครับ กว่ามนุษย์จะสามารถสร้างระบบประปาและสุขาภิบาล ที่เทียบเท่ากับที่ชาวโรมันเคยทำได้อีกครั้ง คิดดูซิว่าพันปีเลยนะเว้ย แล้วเรื่องนี้สอนอะไรเรา มันบอกเราว่า เทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้คงอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง แต่มันต้องอาศัยสังคมที่มั่นคง การเมืองที่มีเสถียรภาพ และการส่งต่อความรู้อย่างต่อเนื่อง เมื่อสังคมล่มสลาย เทคโนโลยีก็ตายตามไปด้วย แต่มรดกของชาวโรมันไม่ได้หายไปทั้งหมดครับ หลักการหลายอย่างที่พวกเขาคิดค้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้แรงโน้มถ่วง การสร้างอุโมงค์ หรือการใช้โครงสร้างโค้ง หรือแม้กระทั่งการทำคอนกรีต ล้วนเป็นรากฐานสำคัญให้กับวิศวกรรมสมัยใหม่ ทุกครั้งที่คุณเปิดก๊อกน้ำที่บ้าน หรือเห็นน้ำพุสวยๆในสวนสาธารณะ ขอให้รู้ไว้เลยว่า แนวคิดเบื้องหลังสิ่งเหล่านี้ มันมีจุดเริ่มต้นมาจากชาวโรมันเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว และนั่นก็คือทั้งหมดของปรากฏการณ์ในตอน โรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว แต่น้ำประปาพี่แกสร้างยังไงวะ ครับผม หวังว่าทุกคนจะได้รับทั้งความรู้ และความทึ่งในความสามารถของคนยุคโบราณไปเต็มๆนะครับ โลกของเรายังมีเรื่องราวที่น่าทึ่งแบบนี้ซ่อนอยู่อีกมากมาย
ซึ่งปรากฏการณ์จะไปขุดคุยมาเล่าให้ฟังอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ มันคือบทเรียนที่โคตรจะยิ่งใหญ่ สวัสดีครับ